สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะพบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้ได้เมนูแกงหน่อไม้มาสู่พี่สู่น้องกินจ้า คำแรกแหกมันค่ะ มาแซ่บๆนำกันครับข้าวเหนียวค่ะ บ่าวดีเพิ่นไป จกปลาแดกอยู่ค่ะพี่น้อง หาปลาแดกมาจ้ำ เมนู
ปีที่แล้วปีนี้
คิดถึงบ้าน
ปีกว่า แต่แล้วโอ้ยสวยนะ
แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนู
ได้เลย
แล้วก็เห็ดอีหยังบุพี่น้องเห็ดขอนบ่
ซื้ออะไรไปกินได้เลยตลาดนี่ มันสวยมากเลย
อืม
อืม
ปีแล้ว
อืมหอมด้วย มันกำลังเต็มที่เลยปีกว่าเลย แบบเต็มที่เลย อืมอร่อยมาก ไปกินกับอะไร ตำกับไอ้นี่ก็ได้ ตำแบบ น้ำพริกไอ้ น้ำพริกอะไรนะใส่พวกหอมกระเทียมพวกข่าตะไคร้นะ
แซ่บ
ถ้ามีมีดใหญ่ๆก็สับเนาะ สับให้ละเอียดแล้วก็ตำบองปลาแดก
นะ
แจ่วบอง เรียบเลย
บ่มีไผตู้ กับผักขาค่ะพี่น้อง ได้ผักอีตู่กับผักขามาคือจังคักแน่
แต่ชนรถเด้
มันทันแล้วครับ อยากข้าวเหนียวมื้อนี้
ขอบคุณครับ ผมขอชูรสหน่อยหาไม่เจอ
โอ้ย บ่าวเดหาชูรสบ่พอว่าซั่นพี่น้อง
เป็นยังไงบอก
อะไรพี่
ใส่ไหมเอาไหม
กินอะไรข้าวเหนียวอ่ะ
เออใส่กับข้าวเหนียว
รสเลยเนี่ย
ก็สดๆเลยนะ
แค่เนี้ย
เจอไหม
ใจ
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเห็น เรียกว่าอะไรพี่
ก็แจ่วธรรมดาเลย
ปลาเจียว
แต่เราไม่ตำไง ก็เหมือนกันแหละแค่เราไม่ได้ใส่เครื่อง
ถ้าสับมันก็จะเป็นไม่ เหมือนกระปุกอะไร
เอานะสับไปอย่างนี้เนี่ย
แบบนี้แหละแค่เราไม่ใส่เลย ก็ฉีกเอา
เอาติดมือ
มาแล้วพี่
อืมเลย
พี่น้องครับพอแยก
อืม
งวงหางสาวก้อยจังไหม เห็นซ้ำเห็นได้พี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องนะครับ ได้ต้นปลาแดก ปลาแดกปีกวัวเฮ็ดเองครับ
ป้าค่ะ
อันนั้นกำลังเป็นก่อย
เหรอ
ตัวนี้ มันเอาใส่กับปุกหน่อยๆแล้วมันเข้มข้น
อืม
ตอนนั้นน้ำมันบ่ท่วมนะอันใส่กับปุกใหญ่
อืม อืม พี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ
เท่าไหร่เขาจะเอา
เอายัก อืม ขอเนาะ ค่ะ อันนั้นก็ติดมือ
จากสุรสอยู่แต่
อ๋อตั้งจะคืออยู่ เออเดี๋ยวกินข้าวแลงกันไปเบิ่ง
ถุงมัน
อืมเป็นถุงเลย เราเดี๋ยวผมมาเห็นชูรสพี่น้อง เงียบหลาย
อืม
หายังบ่พอ จำปลาแดกกันค่ะ
บ่จำ
อืมสมมาก
ฉีกว่า สมหอม หอมดี เป็นแบบ ปลาแดก บ้านเฮาเลยคือกันเป๊ะ
โอ้ยแซ่บแกงหน่อไม้
แตกปาก
อืม
ปากแตก หนาว
อืม อืม
หน่อไม้ซื้ออยู่รถไทยบ่
อืม หน่อไม้ซื้ออยู่รถไทยมื้อนั้นล่ะ มื้อไปซื้อผักนั่นแหละพี่น้อง
อืม
จำปาเดียว ผมไม่ห่วย
อืม อืม
เห็ดหูหนู
อืม นี่ครับ
แซ่บครับ จำปาเดียว
ติดมา อืม สีมันตรงสี
อืม อืม ข้าวแลงแล้วพี่น้อง อยากหยังก็กินอันนั้นล่ะ
ของแซ่บ
ปลาแดก
ผักเนี่ย
อืม
ตอนมันจะ
คำเนี่ย
อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเอาเนื้อหน่อยนะ กระดูกมัน
สมเองห่วยวะ
อืม
สมเองห่วย
กระดูกแดก
บ้าวเดี๋ยวมันสีกปลาแดกให้พี่น้อง
มักกินครับ มักแต่หน่อยมัน กินเองพี่น้องปลาแดก
ปลาแดกปลาไปหามา ไปปลาแดกไว้
แต่ก็ซื้อน้ำมันอยู่
แซ่บ อืม
บ่ตึกตักตึกตักได้ละมันก็ปั่นอยู่แล้ว
อืม
สีปลาแดก เนาะ ปีกว่าละปลาแดกพวกนี้
มันเนาะ
กินมาเถอะมีแต่เบาหารมา
สมดี สีปลาแดกมากินกับพี่น้อง เขาติดมือ อืม
หลากหลายปลาแดก
อืม
อืม
ลูกโดดเผ็ดอยู่เด้อ
อืม มักแต่แบบ
สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าก้อยกับพาพี่น้องมากิน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู
ต้องใส่น้ำมันเยอะ
แกงเห็ดหูหนูใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องกับข้าวเหนียวกับปลาแดกนะคะพี่น้องจ๋า กินบ่สุภาพกับขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ให้การติดตามรับชม นะคะพี่น้องคะไปแล้ว
สวัสดีครับ